ปลากุเลาแดดเดียวทำกันใหม่ๆสดๆทุกวันนะคะ และนี่ เรากำลังทำปลากุเลาแดดเดียวให้กับลูกค้าอยู่ค่ะ มาดูความพิถีพิถันและความตั้งใจทำปลากุเลาของเรากันนะคะ ในปลากุเลาหนึ่งตัวที่เราได้มานะคะ ขอดเกล็ดกันจนสะอาดแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เก็บกันทุกซอกทุกมุมนะคะ เพราะว่าปลากุเลานะคะ เกล็ดของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาว ถ้าเราขอดไม่ละเอียดเวลาตากที่แห้งแล้วนะคะ ก็จะเห็นเกล็ดติดเขาชัดเจนเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาผ่าท้อง เอาเหงือก เอาไส้ออกนะคะ นี่นะคะ เอาเหงือกเอาไส้ออก จะเห็นว่าร้าน Foodstoyou นะคะ ไม่ได้ทำปลากุเลาแดดเดียวแบบควักเหงือกอย่างเดียวนะคะ เราผ่าท้องอย่างนี้เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เวลาที่เราตากแล้ว บริเวณท้องของเขานั้น แห้งนะคะ แห้งสนิทเลยนะคะ นี่นะคะ พอทำเสร็จอย่างนี้แล้ว จากนั้นนะคะ ก็จะมาเก็บรายละเอียด เอาเส้นเลือดในตัวปลาออกนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดท้องให้สะอาดเลี่ยมเลยค่ะ ขูดเส้นเลือดปลาออกนะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่ลูกค้าซื้อปลากุเลาแดดเดียวของร้าน Foodstoyou ไปนะคะ จะรู้สึกว่าปลากุเลาของเรานั้นสะอาดจริงๆแน่นอนนะคะ นี่นะคะ เราทำกันพิถีพิถันอย่างนี้เลยค่ะ เก็บนานเท่าไหร่เอาไปแช่ฟรีซไว้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ ปลาของเราก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นแน่นอนนะคะ เสร็จพร้อมแช่เกลือเป็นปลากุเลาแดดเดียวให้ทานแล้วนะคะ